ตั้งแต่ที่เอิงดูแลนักเรียนมา 6 ปี เอิงยังไม่เคยเจอใครที่เซลลูไลท์เยอะเท่าเอิงเลยนะ พฤติกรรมของคนที่ต้นขาใหญ่หรือว่ามีเซลลูไลท์เยอะนะ ติดโซเดียมค่ะ และโซเดียมเนี่ยแหละมันทำให้การไหลเวียนเลือดไม่ดี และมันก็เลยทำให้เกิดเซลลูไลท์ชอบซดน้ำซุป กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยต้องซดน้ำซุปหมดถ้วย น้ำจิ้มเนี่ยสมมติไปร้านสุกี้ต้องกินน้ำจิ้มมากกว่า1ถ้วยเนี่ยค่ะแบบคุณนิงกี้บอกกินน้ำจิ้ม2ถ้วย ขนมกรอบค่ะ ใครชอบกินขนมกรอบบ้างพิมพ์คำว่ากรอบมาให้เอิงหน่อย ขนมถุงตามร้านสะดวกซื้อต่างๆ ถ้าสมมติว่าคุณมีพฤติกรรมการติดโซเดียมชอบกินของแปรรูป ชอบซดน้ำซุปน้ำจิ้ม อันดับแรกเลย กินน้ำเยอะๆก่อนเลย เพื่อที่จะล้างโซเดียม คือลดเซลลูไลท์นะ แต่ถ้าอยากลดต้นขาเดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันนะคะ คุณสามารถกดติดตามเอิงไว้ได้ ถ้ากดใจส้มเนี่ยตอนที่เอิงไลฟ์เนี่ยมันจะเด้งไลฟ์เอิงไปที่คุณนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากลดต้นขานะ นี่นะไปเลื่อนหน้าโปรไฟล์เอิงได้เลย มีรีวิวลดต้นขาเยอะมาก พอเราเห็นผลลัพธ์คนที่ลดได้ เราก็จะมีกำลังใจในการลด คือบางคนอ่ะเขาไม่ได้ลดกับเอิงนะ แต่เขาก็มาดูรีวิวว่าแบบโอ้คนนี้ก็ลดได้ คนนั้นก็ลดได้ เขาก็มีกำลังใจ เขาก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาก็กำลังลดอยู่ เขาก็มาถูกทางนะ อะไรแบบเนี้ย ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้กำลังใจแล้วเราจะได้ความรู้ด้วย